สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวบนนะครับสี่ชุดตรงๆนะครับสูตรลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันพุธนะครับที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะผมลงให้ก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ งวดนี้มันจะออกตัวไหนนะครับก็ไม่มีใครทราบนะครับอยู่ที่ท่านผู้ชมตัดสินใจเองนะคือถ้าชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับสูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งนะครับที่ผมชอบแล้วก็อยากจะแบ่งปัน ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูกันนะครับและก็คาดว่ามันน่าจะมาด้วยนะครับ วิธีการคำนวณนะครับในสูตรที่หนึ่งจะเป็นสูตรหลักสิบบนสองตัวนะครับใช้หลักร้อยบน บวกกันสามครั้งนะครับบวกหลักหน่วยบนสี่ครั้งนะครับ บวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับก็มีตัวเลขสองตัวเท่านั้น สูตรที่สองเป็นสูตรหลักหน่วยบนสองตัวสูตรที่เคยลงให้เมื่อวันก่อนนะครับใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกกันเจ็ดครั้งนะครับ บวกหลักสิบล่างสี่ครั้งนะครับบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็บวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งนะมีตัวเลขสองตัวเช่นกันนะ สูตรหลักสิบล่างนะครับ จะเข้าน้อยกว่าหลักหน่วยนะหลักหน่วยนี้จะเข้ายาวกว่านะครับ เอามาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับผมจะจับตั้งแต่งวดที่ออกห้า สองแปดนะครับ สูตรหลักสิบคำนวณได้สอง สามหลักหน่วยคำนวณได้เจ็ด แปดเอามาจับคู่กันจะได้สอง เจ็ด สอง แปดแล้วก็สาม เจ็ด สาม แปดนะครับมีสี่คู่เท่านั้นเป็นชุดตรงไม่ต้องกลับนะครับ งวดแรกนะมันออกห้า สอง แปดนะครับก็จะเข้าในชุดสอง แปด ก็คือสองตัวบนนั่นเองนะครับหลักสิบ เลขสอง หลักหน่วยเลขแปดก็จะถูกอยู่ชุดหนึ่งนะครับ งวดถัดมานะครับ หลักสิบบนเก้าศูนย์หลักหน่วยบนเก้าศูนย์จับคู่กันได้เก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับวันนี้ออกศูนย์เก้าเก้าออกเบิ้ลนะครับ ศูนย์เก้าเก้าก็จะเข้าเก้าเก้าในชุดที่หนึ่งนะครับหลักสิบเลขเก้า หลักหน่วยเลขเก้า ถูกเป็นงวดที่สองนะครับ งวดถัดมานะครับหลักสิบบนแปดเก้าหลักหน่วยบนศูนย์หนึ่ง จับคู่กันแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับวันนี้เลขท้ายสามตัวออกสามแปดศูนย์นะครับเข้าในชุดที่หนึ่งนะครับในแปดศูนย์นะครับหลักสิบเลขแปด หลักหน่วยเลขศูนย์ ก็ถูกนะครับ ก็สี่ชุดตรงๆไม่ต้องกลับนะครับงวดถัดมาหลักสิบบนหนึ่ง สองหลักหน่วยบนก็ได้หนึ่ง สองได้ตัวเดียวกันนะครับจับคู่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง งวดนี้เลขท้ายสามตัวออกหก สอง สองออกเบิ้ลอีกนะครับ ออกเบิ้ลบ่อยนะครับเข้าในชุดสอง สอง นะครับหลักสิบเลขสองหลักหน่วยก็ได้เลขสองนะครับ ก็ถูกอีกนะครับ จนมาถึงงวดล่าสุดนะครับที่เพิ่งผ่านไปเมื่อวานนะครับ สูตรหลักสิบบนคำนวณได้แปดเก้านะครับหลักหน่วยบนคำนวณได้เก้าศูนย์ จับคู่ได้แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าเก้า เก้าศูนย์นะครับผลรางวัลงวดล่าสุดก็ออกเบิ้ลอีกนะครับสี่เก้าเก้านะครับแอบเบิ้ลใน สามงวดใกล้ๆกันเลยนะครับนี่เก้าเก้า สองสองแล้วก็เก้าเก้าอีกนะครับดังนั้นหลักสิบได้เลขเก้าหลักหน่วยเข้าเลขเก้าอีกนะครับ เบิ้ลบนนี่ติดๆกันเลยนะครับ ห่างกันแค่งวดเดียวนะครับ ห่างกันแค่งวดเดียวนะครับ เก้าเก้ามาแปดศูนย์แล้วก็มาสองสองแล้วก็มาเบิ้ลเก้าเก้าอีกดังนั้นในงวดที่ผ่านมามันก็เลยถูกยากนิดนึงนะครับออกเบิ้ลเลยนะครับของผมก็จับได้แต่สี่เก้า ห้าเก้านะไม่มีเก้าเก้าเลยนะครับเอาคราวนี้เราจะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวด วันพุธนะครับวันพุธที่สามสิบเอ็ด มกราคมนะก็คือวันพรุ่งนี้นะวันนี้วันที่สามสิบนะครับผมลงให้ก่อนล่วงหน้านะครับเอามาคำนวณทั้งสองสูตรนะครับเอาสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเอาผลรางวัลที่ออกไปเมื่อวานนะครับก็คือสี่ สี่เก้าเก้านะครับสองตัวล่างก็คือ แปดสี่ ตั้งนะครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยร้อยบนสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม หน่วยบนสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วบวกสองนะครับ บวกกันแค่นี้ดังนั้นสี่บวกกันสามครั้งได้สิบสองนะครับ บวกหลักหน่วยบนสี่ครั้งสี่ เก้า สามสิบหก แล้วบวกสอง บวกสองคงที่นะครับสิบสองบวกสาม หกนะครับสิบสองบวกหกก็เป็น ยี่สิบแปดนะครับ ก็เป็นสิบแปดนะครับสิบแปด สิบแปดบวกอีกสามสิบก็เป็น สี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบนะครับ ห้าสิบ ได้เลขศูนย์ ตัวแรกสูตรที่หนึ่งเนี่ยมันบวกหนึ่งทั้งสองสูตร จะบวกหนึ่งเหมือนกันนะครับบวกหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นศูนย์บวกหนึ่งก็ได้เท่ากับหนึ่งนะครับดังนั้น หลักสิบบนเราได้ศูนย์ หนึ่ง มาดูในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็เป็นสูตรเก่าที่ลงให้ไปเมื่อวานนะครับในสูตรที่สอง ก็ใช้ผลรางวัลสี่ สี่เก้าเก้า แปดสี่ ตั้งนะครับสูตรที่สองเนี่ยนะครับหลักหน่วยบน บวกกันเจ็ดครั้งนะครับหลักหน่วยเลขเก้านี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแล้วบวกสิบล่าง แล้วค่อยบวกสี่ มา บวกตัวเลขนะครับเก้าเนี่ยนะครับบวกกันเจ็ดครั้งนะครับ เจ็ด เก้า หกสิบสาม บวกหลักสิบล่างเลขแปด แล้วบวกสี่ บวกสี่คงที่หกสิบสามนะบวกแปดนะได้เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดบวกสี่ เจ็ดสิบห้า ได้เลขห้าตัวเด่นตัวแรกสูตรมันจะต้องบวกหนึ่งเหมือนกันครับ สูตรหลักสิบก็บวกหนึ่งสูตรหลักหน่วยก็บวกหนึ่ง ดังนั้นบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หก หลักหน่วยนะครับได้ห้า ได้หก เราก็จะได้ตัวเลขหลักสิบหลักหน่วยครบทั้งสองสูตรนะครับ หลักสิบศูนย์หนึ่งหลักหน่วยห้าหกจับคู่กันนะศูนย์ห้านะครับ ศูนย์หก หนึ่งห้า ตัวสุดท้าย หนึ่งหก อ่าเดี๋ยวเรามารอดูผลในวันพรุ่งนี้นะครับในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะว่า สูตรสองตัวบนสี่ชุดตรงๆลาวพัฒนาที่ผมเลือกมานะครับมันจะเข้าไหมนะหลักหน่วยเป็นสูตรเก่าที่ลงไปเมื่อวานนะครับนี่นะครับสองตัวบนแปดชุดตรงนะครับหลักหน่วยผมใช้สูตรห้าหกสูตรนี้นะครับ มันจะเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก ห้าสี่นะครับ เข้ามาตั้งแต่งวดนี้นะครับ แต่ห้าสองแปดเนี่ยผมจับในงวดนี้นะมันเข้ามาก่อนสองงวดนะครับ สูตรห้าหกก็คือสูตรที่สองที่ลงไปเมื่อวานนะครับ ส่วนหลักสิบบนเนี่ยเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับ ก็ได้ตัวเด่นสี่ชุดนะครับก็คือ ชุดเน้นที่อยู่ในชุดสรุปนั่นเองนะครับนะครับเพราะว่าเมื่อช่วงบ่ายนะผมสรุปลาวพัฒนาไปเรียบร้อยแล้วนะครับสองตัวบนลาวพัฒนานะครับก็คือศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งหกนะครับวิ่งบนศูนย์หนึ่งนะครับ วิ่งบนศูนย์หนึ่งก็คือสูตรวิ่งบนเก่านะครับนี่มันจะตรงกันกับสูตรหลักสิบเลยนะครับ สูตรหลักสิบบนของเราก็จะได้ สูตรสองตัวศูนย์หนึ่งเหมือนกัน สูตรสี่ตัวนะครับสูตรสี่ตัวก็มีศูนย์หนึ่งไหมครับหลักสิบบนสี่ตัวก็ได้ศูนย์หนึ่งนะครับ วิธีการคำนวณก็คนละอย่างกันนะครับเห็นไหมครับ หลักสิบบนสี่ตัวเนี่ยนะครับ ร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับมันได้สี่ตัว ส่วนสูตรสองตัวนะมันก็ร้อยบนแต่มาบวกหน่วยบนสี่ครั้งนะครับมันบวก หลายตำแหน่งกว่านะครับ ได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็จับคู่ได้สี่ชุดตรงกับชุดสรุปที่ผมลงไว้ให้เลยนะครับวันวันพุธนี้ผมมั่นใจนะครับว่า ตัวเลขผมจะเข้านะครับผมมั่นใจนะวันนี้คือไม่งั้นผมไม่สรุปอย่างรวดเร็วนะครับในเมื่อมั่นใจก็เอาเลยนะครับผมไม่ต้องไปรอนะไม่ต้องไปรอวันพรุ่งนี้นะครับ ของผมหลุดไปเมื่อวานนี้ก็เราก็ต้องยอมรับว่าสูตรเราหลุดนะเมื่อวานนะครับเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับมันก็จะถึงเวลาที่มันหลุดนะครับแต่ถ้ามันหลุดเมื่อไหร่นะครับ ในงวดถัดไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้านะครับ เพราะว่าสูตรเนี่ยผมลงสูตรใหม่ สำรองไว้ในสูตรวิ่งล่าง สามสี่ สูตรนะครับ ดังนั้นในงวดวันพุธนี้เราก็เลยมีสูตรตามนะครับ ถ้าผมไม่ลงล่วงหน้าไว้ตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะครับ วันนี้เราก็อาจจะต้องงงนะครับ งงว่าไม่จะเอาสูตรไหนดีนะครับ แต่ละเมื่อในเมื่อเรามีข้อมูลเก่าของสูตรเมื่อวันก่อนนะครับ มันก็เลยทำให้เราง่ายขึ้นนะครับ ในสูตรสองตัวล่าง ก็จะมา แปดเก้า กับ หนึ่งสอง นะครับ แปดเก้า กับ หนึ่งสอง คาดว่าจะมา สิบ ล่างหน่วยล่างในสองสูตรนี้นะครับ ส่วนสองตัวบนนะครับ ก็จะอยู่ในสี่ชุดนี้เลยนะครับ คือสี่ชุดเน้นนะครับ เอาทุกตัวนะครับ ถึงแม้ผมจะชอบ ศูนย์หก หนึ่งหก ก็ตามนะครับ แต่ก็ต้องติด ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ไว้ด้วยนะครับ วิ่งบน ศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ก็อยู่ในชุดนี้หมดเลยนะครับ ในสูตรสองตัวบนสี่ชุดตรงนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ห้ามพลาด จะมีชุดสามตัวบน แปด ชุดลงให้อีกนะครับ จะมีสูตรสามตัวบน แปด ชุดตรงๆให้อีกนะครับ แต่ไม่ใช่สูตรนี้นะครับ ผมบอกได้เลยคนละสูตรกันนะครับ สูตรสามตัวบน แปด ชุดตรง เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะนึก อ๋อ เดี๋ยวก็คงเอาสองสูตรนี้ไปจับคู่อีกนะ ไม่ใช่นะครับ ผมบอกได้เลย สูตรสามตัวบน แปด ชุดตรงๆ ที่จะลงในคลิปหน้านี้ เป็นสูตรใหม่อีกนะครับ เป็นสูตรใหม่อีก ที่ไม่ใช่สองสูตรนี้นะครับ ที่ไม่ใช่สองสูตรนี้ เออ จะเป็นสูตรไหนเนี่ย ต้องรอดูในคลิปหน้านะครับ ต้องรอดูในคลิปหน้า คราวนี้จะไปสามตัวเลยนะ <laughs> เราจะไปสามตัวเลยนะครับ ถ้าชอบแนวทางสูตรลาวพัฒนานะครับ สูตรเด็ดๆนี่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ สูตรดีๆ สูตรเด็ดๆ ผมลงให้ดูนะครับ ไม่มีหวงนะ ไม่มีหวง ใครเป็นนักคำนวณจะเอาไปใช้งานก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ถือว่าแบ่งปันกันดูนะครับ ใครชอบคำนวณ ส่วนตัวผมนะผมชอบคำนวณอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลลาว ฮานอยนะ หรือแนวทางอื่นเนี่ยผม ผมคำนวณทุก ทุกอย่างนะ <laughs> คำนวณทุกอย่างนะ บางวันนี้แทบไม่ได้ไปไหนเลยนะ อยู่กับตัวเลขนี้ทั้งวันนะครับ คือลาวพัฒนากับไทยเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับผม เออ ลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยนี่ผมจะคำนวณสองอย่างนี้เป็นหลักเลยนะครับ ส่วนแนวทางอื่นก็ลองๆนะ เพราะว่าเวลามันมีไม่มากนะครับ เอาก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ในวันพุธที่จะถึงนี้ สี่ตัวตรงๆ สี่ชุดนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะ ผมอยากให้ถูกนะครับ ผมอยากให้ถูกพลาดไปงวดหนึ่งก็ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ ลุ้นใหม่ในวันพุธนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นสามตัวบนแปดชุดตรงนะครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ